สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube เก่งก่อนเกมทุกๆท่านครับ กลับมาเจอกันเหมือนเดิมครับ กับการวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอล เจ็ด คู่เน้นๆกับจารย์แปง ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนครับ วันนี้นะครับมีฟุตบอลหลายรายการลงสนามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากทั้งพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน กันโชเซเรียอิตาลีนะครับ รวมไปถึงทางลีกเอิงฝรั่งเศสด้วยนะครับ ที่เราจะหยิบยกกันมาวิเคราะห์กันนะครับ เจ็ด คู่เน้นๆนะครับ โดยวันนี้มีบิ๊กแมตช์อยู่ สอง คู่นะครับ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยจะเป็นแมนยูนะครับที่พบกับทางสเปอร์ แล้วก็ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นศึกทางมาดริดดาร์บี้นะครับอาตเลติโกมาดริดนะครับจะเจอกับทางเรอัลมาดริดครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่จะไปฟังบทวิเคราะห์กันนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆนะครับกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับและที่สำคัญนะครับวันนี้เช่นเคยครับยังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับทายสกอร์แจกเสื้อฟุตบอลนะครับในคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่จะพบกับทางท็อตแนมฮอตสเปอร์ว่าคู่นี้เนี่ยจะจบลงที่สกอร์เท่าไหร่ครับก็พิมพ์คอมเมนต์มาได้เลยนะครับที่ใต้โพสต์นี้นะครับใครทายถูกก็รับไปเลยเสื้อสวยๆหนึ่งตัวครับโดยการแอดไปที่ แอท เค เค จี แปด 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 เพื่อติดต่อขอรับรางวัลครับผมเอาละครับมาเริ่มกันที่คู่แรกในวันนี้กันเลยนะครับไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่บิ๊กแมตช์กันก่อนนะครับจะลงสนามกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเปิดรังโอลด์แทรฟฟอร์ดรับการมาเยือนของท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับโดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับแมนยูห้าเกมหลังสุดชนะได้สองเกมนะครับเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับเล่นในยูโรปาลีกนะครับเปิดบ้านเจ๊ากับทเวนเต้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งส่วนในพรีเมียร์ลีกนะครับก็บุกไปเสมอกับคริสตัลพาเลซมาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับขณะที่ทางท็อตแนมฮอตสเปอร์นะครับลงเล่นในศึกยูโรปาลีกเช่นกันนะครับแต่ว่าถล่มทลายกาลาแบกไปถึงสามประตูต่อศูนย์ทั้งที่เหลือผู้เล่นสิบคนตั้งแต่ช่วงต้นเกมครับส่วนในพรีเมียร์ลีกนะครับนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้แบบสบายๆนะครับสามประตูต่อหนึ่งด้วยกันโดยผลงานห้าเกมหลังนะครับเก็บชัยได้สามเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับสถิติการพบกันห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะได้สองเกมนะครับสเปอร์ชนะได้หนึ่งเกมแล้วก็เสมอกันไปสองเกมโดยปีที่แล้วนะครับที่เล่นกันในโอลด์แทรฟฟอร์ดนะครับเสมอกันไปที่สองประตูต่อสองครับ ความพร้อมในวันนี้นะครับผมทางฝั่งแมนยูนะครับจะยังคงไม่มีเลนี่โยโรนะครับลุคชอไทเรลมาลาเซียและก็วิกตอร์ลินเดเลิฟส่วนทางฝั่งสเปอร์นะครับจะยังขาดนะครับวินเซนต์ออโดเบิร์กนะครับกับทางริชาร์ลิสันที่บาดเจ็บครับ การจัดทัพนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นองเดรโอนาน่าคู่เซนเตอร์นะครับคู่เดิมนะครับคู่รักนะครับมาร์ตินเดลิกนะครับจับคู่กับทางลิซันโดมาร์ติเนสส่วนแบ็คขวานะครับนูวี่มาซาราอุยนะครับแล้วก็แบ็คซ้ายจะเป็นเดียโก้ดาโลคู่มิดฟิลด์แดนกลางนะครับโคบี้เมนูนะครับจับคู่กับมานูเอลอูกันเต้ส่วนเกมรุกนะครับจะมีบูโน่แฟร์นานนะครับมาคัสแรดฟอร์ดและก็อเล็กซานโดกานาโชนะครับรับหน้าที่และก็หน้าเป้าวันนี้จะเป็นเจอซัวเซิร์กซี่ลงล่าตะข่ายครับส่วนทางฝั่งสเปอร์ครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในแดนหน้าวันนี้จะเป็นซงฮุนมินกัปตันทีมนะครับโดมินิกโซลันเก้และก็แบรนเนนจอห์นสันแดนกลางจะมีนะครับเดยันคูลูเชฟสกี้นะครับ ริคาโดเบทากู และก็เจมส์แมดิสัน ส่วนเกมรับนะครับจะมีมิกกี้ฟันเดอร์เฟนนะครับคริสเตียนโรเมโรนะครับยืนเป็นเซนเตอร์ ส่วนวิงแบ็กสองฝั่งเนี่ยจะเป็นเปโดปอโรนะครับกับทางอูโดกี และผู้รักษาประตูนะครับเป็น กิเยโมวิการิโอเช่นเคยครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจ้าถิ่นนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สามจุดสองห้า ก็ต้องบอกว่าคู่นี้นะครับเราเก็บไว้ให้เฉพาะสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มเก่งก่อนเกมเท่านั้นครับใครอยากทราบผลนะครับก็สามารถที่จะแอดเข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 นะครับบอกว่าของที่เด็ดจารย์แปงหน่อยครับระหว่างคู่แมนยูกับสเปอร์แล้วเดี๋ยวแอดมินเขาจะจัดการให้เองนะครับอ่าโอเคนะครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกลาลิก้าสเปนนะครับเป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับจะเปิดรังนะครับเอสตาดิโอซิวิตัสนะครับเมโตรโปลิตาโนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดครับโดยคู่นี้จะลงทำการแข่งขันกันในเวลาตีสองตรงครับโดยสถิติ ห้า เกมหลังสุดของทางทั้ง สอง ทีมนะครับแอตเลติโกมาดริดนะครับชนะ สี่ เกมเสมอไป หนึ่ง เกมครับโดยเกมเมื่อกลางสัปดาห์นะครับบุกไปเอาชนะเซลตาบิโกมาแบบบุดหวิดเลยนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์จากประตูชัยของฮูเลียนอาวาเรสเนี่ยในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้ายเลยครับส่วนทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับชนะมา ห้า เกมรวดนะครับเมื่อสุดสัปดาห์ขออภัยเมื่อกลางสัปดาห์นะครับก็เปิดบ้านเฉือนเอาชนะอาราเบสมาได้ สาม ประตูต่อ สอง ครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผม ห้า เกมหลังสุดเนี่ยแอตเลติโกมาดริดชนะได้ สอง เกมนะครับเสมอกันไป สอง เกม แล้วก็เรอัลมาดริดเนี่ยชนะได้เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยปีที่แล้วนะครับที่เล่นกันในบ้านของแอตเลติโกมาดริดเนี่ยเป็นเจ้าถิ่นนะครับตราหมีที่เอาชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยกันครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับผมเออทางตราหมีนะครับจะไม่มีเซซ่าอัปปิกเวต้ากับปาโบบาริออที่บาดเจ็บครับส่วนทางฝั่งราชาชุดขาวของคาร์โล อันเชลอตติเนี่ยจะยังไร้ดาบิดอาราบานะครับดานิเอลเซบายอสเอดูอาโดกามาวินกานะครับบราฮิมดีอาร์และก็คริยันเอ็มปัปเป้ที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดครับ โดยการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นจัดหนักแน่นอนนะครับด้วยระบบ สาม ห้า สอง สามประสานในแนวรับนะครับจะมีนะครับโฮเซ่กิมิเนสนะครับโรบินเลอนอร์มอง แล้วก็ไรนินโยนะครับส่วนผู้รักษาประตูเนี่ยเป็นยานโอบักครับแดนกลางสามประสานนะครับจะมีทางโกเก้นะครับผมโรดิโกเดอปอและก็คอนเนอร์กาเลเกอร์มิดฟิลด์สองฝั่งขออภัยทางวิงแบ็กสองฝั่งนะครับจะเป็นซามูลิโนกับมาโกสยอเรนเต้ส่วนคู่หน้าวันนี้นะครับเป็นฮูเรียนอาวาเรสกับอองตัวกิสมันลงล่าตะข่ายครับฝั่งเรอัลมาดริดนะครับของอันเช่นะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สาม สอง หนึ่ง เช่นเคยครับสี่ตัวแนวรับนะครับจะมีดานิเอลคาบาคาวนะครับคืนตัวจริงทางฝั่งแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายนะครับจะมีแฟกลองแมนดี้นะครับคู่เซนเตอร์จะเป็นเอแดมิลิเตากับอันโตเนียโรดิเกอร์นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นตีโบกุกตัวนะครับในแดนกลางนะครับจะมีเฟเดบาเบเด้นะครับอองเลเลียงชูลอาเมนดี้และก็ลูก้าโมดิตครับส่วนเกมรุกเนี่ยจะให้เป็นหน้าที่ของจูดเบลลิงแฮมในการ support โรดิโกโกเอสกับทางวินิซิอุสจูเนียร์ในการล่าตะข่ายนั่นเองครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งเรอัลมาดริดนะครับที่บุกมาต่อนะครับที่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สอง จุดเจ็ดห้า ครับหนึ่งอย่างที่คู่นี้เนี่ยผมว่าเชียร์ได้เน้นๆเลยก็คือราคาสูงนะครับเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนนะครับการันตีไม่ต่ำกว่า สาม เม็ดในทุกๆเกมนะครับส่วนเรื่องของราคาต่อรองเนี่ยมันเปิดมาแบบนี้มันต้องบอกเลยว่าเหมือนโยนหัวก้อยครับมันออกฝั่งไหนก็ได้ทั้งนั้นนะครับแต่ด้วยสถิติแล้วเนี่ยผมมองว่าเชียร์ไว้ที่แอตเลติโกมาดริดดีกว่านะครับเชื่อว่าในบ้านเนี่ยน่าจะไม่แพ้แล้วก็ปีนี้เนี่ยเขาเล่นในบ้านได้แข็งแกร่งเอามากๆด้วยนะครับวันนี้นะครับขอสวนทีมรักสักนิดนึงแล้วกันนะครับไปเชียร์ที่ตราหมีแอตเลติโกมาดริดราคาเสมอนะครับแล้วก็วางสูงเน้นๆได้เลยนะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า ครับ คู่ต่อมานะครับเราสลับกลับมากันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่นี้จะลงกันสนามกันเวลา สองทุ่มตรงนะครับอีฟวิชทาวน์นะครับจะเปิดพอร์ตแมนโรดรับการมาเยือนของแอสตันวิลล่าครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับอีฟวิชทาวน์เนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับแต่ว่าเสมอมา สาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับโดยนัดล่าสุดนะครับบุกไปเจ๊ากับเซาท์แฮมป์ตันมาที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยฟอร์มเรียกว่าผิดกันเลยนะครับชนะรวดมา ห้า เกมติดนะครับโดยเมื่อกลางสัปดาห์นะครับบุกไปเฉือนวีคอมมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง แล้วก็ในลีกนั้นเมื่อสุดสัปดาห์ที่แล้วนะครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟแฮมป์ตันมาได้ที่ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยกันครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผลสุดท้ายเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบเก้า เลยนะครับในศึกแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับซึ่งวันนั้นเนี่ยแอสตันวิลล่าชนะไปได้ สอง ประตูต่อ หนึ่ง ครับแต่ ห้า เกมหลังสุดเนี่ยเป็นทางแอสตันวิลล่าที่ชนะได้ สาม เกม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมแพ้ไป หนึ่ง เกมนะครับสถิติเนี่ยดีกว่าเห็นๆเลยนะครับแต่ว่าล่าสุดนะครับที่มาเล่นในบ้านของอีฟวิชทาวน์เนี่ยเสมอกันไปที่ หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง ครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งอีฟวิชทาวน์เนี่ยจะยังคงนะครับไม่มีทาง แฮร์รี่แฮร์รี่คราสนะครับกับทางนาธานบรอดเฮดที่บาดเจ็บส่วนทางแอสตันวิลล่านะครับจะขาดเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นโรบินออนเซนเดียโก้คาร์ลอสนะครับแมตตี้แคชไทโรนมิงแล้วก็บูบาก้ากามาร่านะครับรวมไปถึงจอห์นแม็กกินแล้วก็เจเดนฟิลาจินนะครับบิดาที่เดี้ยงอยู่ทั้งหมดโดยการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งม้าขาวจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับนะครับจะมีดาร่าโอเชียนะครับจับคู่เซนเตอร์กับทางเจคอบกริฟส่วนแดนกลางนะครับจะมีคาวินฟิลิปนะครับประสานงานร่วมกับแซมมอนซี่และโอมริฮัตชิสันส่วนเกมรุกนะครับจะวางซิมมี่นะครับสโมดิกกับเวสเบิร์นนะครับยืนริมเส้นขณะที่หน้าเป้านะครับจะใช้เป็นเลี่ยมดีแลบนะครับเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ส่วนทางฝั่งแอสตันวิลล่านะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง เหมือนกันเลยนะครับก็คู่กลางนะครับจะเป็นคอนซ่านะครับกับเปาตอเรสนะครับส่วนแดนกลางจะมีอามาดูโอนาน่านะครับจับคู่กับติเลมอนและก็ส่วนเกมรุกนะครับจะมีลีออนไบลี่นะครับเป็นมอร์แกนโรเจอร์แล้วก็จาคอบแรมซี่ทำเกมสนับสนุนโอลีวัตกินนะครับในการไล่ล่าสกอร์ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งแอสตันวิลล่าที่บุกมาต่อนะครับราคา ศูนย์จุดห้า และก็ราคาสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ผมมองว่าวันนี้ มันถึงคราวแล้วแหละนะครับถึงคราวที่อีฟวิชทาวน์เนี่ยจะชนะนัดแรกได้สักทีนะครับเพราะว่าเนี่ยผมมองว่าอะไรหลายๆอย่างคู่นี้มันค่อนข้างแปลกนะครับที่จริงราคาเนี่ยเออมันไม่ควรจะสูงขนาดนี้นะครับเหมือนเปิดใจมาล่อให้เชียร์แอสตันวิลล่าอะไรแบบนั้นนะครับคู่นี้เนี่ย ผมมองว่าเชียร์ไว้ที่ฝั่งฝั่งอีฟวิชทาวน์ดีกว่า ผมเชื่อว่ายังไงก็ไม่แพ้ในบ้านนะครับ แล้วก็ทีมที่ฟอร์มดีๆมาอย่างเงี้ย เจอกับทีมที่ฟอร์มแย่ๆอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่เนี่ยมันผลงานมักจะตรงข้ามกันในเกมที่จะเจอกันนะครับ วันนี้ผมขอกัดฟันนะ ผมเชื่อว่าอีฟวิชทาวน์จะไม่แพ้แอสตันวิลล่าในบ้านดีไม่ดีลุ้นชนะได้ด้วยซ้ำนะครับ แนะนำเลยนะครับวันนี้วางที่อีฟวิชทาวน์ราคา ศูนย์จุดห้า นะครับ ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ได้เจอกันก็ถือว่ามีสกอร์กันทุกเกมนะ ผมว่าวัดใจเอาไว้ได้นะครับที่ สองจุดเจ็ดห้า เชื่อว่าน่าจะยิงเช่นกันครับ คู่ต่อมานะครับคู่ที่ สี่ เรากลับไปกันที่ฟุตบอลลาลีกาสเปนนะครับเป็นคู่ระหว่างแอตเลติกบิลเบานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของเซบียาโดยคู่นี้นะครับจะทำการแข่งขันกันในเวลา สามทุ่มสิบห้า นาทีครับโดยฟอร์ม ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับทางฝั่งแอตเลติกบิลเบาเนี่ยผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับในลีกชนะมา สาม เกมติดแล้วนะครับก่อนที่กลางสัปดาห์เนี่ยจะบุกไปยันเสมอกับโรม่าในศึกยูโรปาลีกมาได้ หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับและก็ ห้า เกมหลังสุดนะครับพวกเขาแพ้ไปเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับส่วนทางฝั่งเซบีย่านะครับก็ฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆเช่นกันนะครับแต่ว่าเฉพาะในบ้านนะครับเพราะว่านอกบ้านปีนี้พวกเขาแข่งมาแล้วนะครับยังไม่ชนะใครเลยนะครับโดยนัดล่าสุดที่เล่นนอกบ้านเนี่ยบุกไปแพ้อาราเบสมา สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนที่เมื่อกลางสัปดาห์จะแก้ตัวได้นะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะบายาโดลิกมาได้แบบสุดมันเลยนะครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าเป็นสูสีนะต้องบอกว่าสูสีนะครับเซบีย่าชนะได้ สอง เกมนะครับแอตเลติกบิลเบาชนะได้ สอง เกม แล้วก็เสมอกันไป หนึ่ง เกมโดยซีซั่นที่แล้วนะครับที่เล่นกันในบ้านของเซบีย่าเนี่ยเป็นทางแอตเลติกบิลเบาที่บุกมาชนะได้ สอง ประตูต่อศูนย์ครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างบิลเบาเนี่ยขาดแค่เพียง สอง คนเท่านั้นนะครับก็คืออูไนซีมอนนะครับกับเยรายอัลบาเลสส่วนทางฝั่งเซบีย่าเนี่ยเพียบเลยนะครับมาเกาเนี่ยติดโทษแบนไปคนหนึ่งหลังโดนไล่ออกไปในเกมล่าสุดนะครับรวมไปถึงนะครับอัลเบิร์ตแซมบี้โลกองกาเคซุสนาบาสนะครับเชียวบิโซนะครับซาอูลกินเยสนะครับแล้วก็อีซักโรเมโรกองหน้าตัวเก่งด้วยครับโดยการจัดทัพในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับจะมีปาเรเดสนะครับดูแลส่วนแดนกลางเนี่ยจะมีนะครับอินิโก้ลุยนะครับเดลากาเลต้านะครับกับทางออยานซานเชสเนี่ยเป็นคู่มิดฟิลด์นะครับส่วนเกมรุกนะครับจะมีอินิโก้วิลเลียมนะครับแล้วก็ทางนิโก้วิลเลียมเนี่ยที่กลับมาเป็นตัวจริงหลังจากหายเจ็บมานะครับในการ support ทางกอก้ากูรูเซต้าในการไล่ล่าตะข่ายครับส่วนทางเซบีย่านะครับน่าจะยึดชุดเดิมชุดเก่งนะครับจะมีแค่ก็แค่สลับ เซนเตอร์แบ็กนะครับที่มาเกาโดนแบนไปนะครับก็จะเป็นตองกีเนียงซูนะครับจะได้ลงมาเล่นร่วมกับทางโรอิกเบลเน่ในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับส่วนที่เหลือน่าจะยึดตามเดิมนะครับก็แดนกลางจะมีนะครับซูโซ่นะครับแล้วก็รวมไปถึงเนมายากูเดตนะครับแล้วก็แดนหน้าเนี่ยจะมีลูเกบากิโอนะครับอีเอนาโชนะครับแล้วก็เอจูเก้ในการไล่ล่าสกอร์วันนี้ครับ โดยเรทในคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งทีมเจ้าถิ่นนะครับแอตเลติกบิลเบาที่เป็นต่ออยู่ที่ ศูนย์จุด จุดเจ็ดห้า และก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ก็ต้องบอกเลยว่านาทีนี้ใครสวนแอตเลติกบิลเบาเนี่ยมือหักจริงๆนะครับเพราะว่าผลงานดีขึ้นเรื่อยๆนะครับหลังจากที่ออกสตาร์ทในซีซั่นนี้ตอนแรกไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับตอนนี้เหมือนเครื่องเริ่มติดแล้วนะครับก็ยังเหลือแค่เพียงเพื่อนร่วมเมืองของเขาเนี่ยอย่างโซซิดัดเนี่ยที่ยังจมดิ่งอยู่นะครับปีนี้ฟอร์มไม่ดีเลยนะครับผมผมมองว่าวันนี้แอตเลติกบิลเบาไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับสามแต้มแล้วก็อย่างที่บอกไปครับเซบีย่าเนี่ยเกมเยือนไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับวันนี้เชียร์ได้นะครับที่ทางแอตเลติกบิลเบาเจ้าถิ่นนะครับที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า ส่วนราคาสูงต่ำคู่นี้ผมขอยกเว้นไว้นะครับหรือว่าถ้าใครชอบเนี่ยผมแนะนำไปต่ำดีกว่านะครับเพราะว่าจากการเจอกันในช่วงห้าเกมหลังสุดไม่มีเกมไหนเลยนะครับที่ยิงมากกว่าสองประตูนะครับเต็มที่เนี่ยมีแค่ สองศูนย์ หรือว่า หนึ่งหนึ่ง แค่นั้นนะครับวันนี้นะครับไม่แนะนำเลยนะครับในการที่ใครที่ชอบสกอร์สูงนะครับโอเคครับคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ศึกกันโชเซเรียอิตาลีบ้างนะครับในช่วงเวลา ห้าทุ่มตรงเอมโปลีนะครับจะพบกับทางฟิออเรนติน่าครับเอมโปลีในผลงานสุดสะเด่าเลยนะครับห้าเกมหลังสุดพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับชนะสามเกมเสมอสองเกมครับโดยเมื่อกลางสัปดาห์นะครับบุกไปเอาชนะโตริโนมาได้สองประตูต่อหนึ่งในโกปาอิตาเลียรอบสามสิบสองทีมสุดท้ายครับส่วนทางฟิออเรนติน่านะครับฟอร์มช่วงนี้ก็ยังเป๋ไปเป๋มาอยู่นะครับแม้ว่านัดล่าสุดเนี่ยจะเปิดบ้านเอาชนะลาซิโอมาได้ก็ตามทีนะครับแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยสี่เกมนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับชนะได้เกมเดียวนะครับเสมอไปสามเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับโดยสถิติการพบกันนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับผมเออจะเป็นทางเอมโปลีนะครับที่ชนะหนึ่งเกมฟิออเรนติน่าชนะหนึ่งเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปสามเกมครับโดยผลล่าสุดที่เล่นกันในบ้านของเอมโปลีนะครับผมเสมอกันไปที่สกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งเอมโปลีเจ้าถิ่นเนี่ยขาดนักเตะเยอะเลยนะครับหลักๆเนี่ยก็จะเป็นซามูเอเล่นะครับปาริสันนะครับซาบาซูตันนอฟนะครับแล้วก็จะมีไทโรนี่นะครับเอบูฮีจาคอบเฟซินี่แล้วก็ไซมอนนะครับซากูคอฟสกี้ครับส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับจะขาดแค่เพียงคนเดียวเท่านั้นนะครับนั่นก็คือมารินโปเกรซิตนะครับที่บาดเจ็บโดยการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเอมโปลีจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับสามประสานในแนวรับนะครับจะมีทางอิสมาจินนะครับเป็นหัวใจหลักนะครับส่วนแดนกลางนะครับดีนเลียมแฮนเดอร์สันนะครับประสานงานร่วมกับทางอัลเบโตกราซี่นะครับแล้วก็เกมรุกเนี่ยจะเป็นนะครับเซบาสเตียโนเอ็กโปซิโตนะครับกับทางติโน่นะครับอันจอรินนะครับในการสนับสนุนนะครับ support โลเซนโซนะครับคอมโบโลนะครับในการไล่ล่าสกอร์ครับส่วนทางฝั่งฟิออเรนติน่านะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ครับผู้รักษาประตูนะครับจะเป็นดาบิด เดเคอาร์ นะครับแนวรับเนี่ยจะมีนะครับทางลูก้าลานิลี่นะครับเป็นเกมเป็นหัวใจหลักนะครับส่วนแดนกลางนะครับคาตินี่นะครับบัญชาเกมร่วมกับโบเว่นแล้วก็เกมรุกนะครับจะมีโคปานี่นะครับกุดมุตกุดมุสสันนะครับแล้วก็ทางมอยเซ่คีนครับลงล่าสข่ายร่วมกันครับโดยราคาในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งฟิออเรนติน่าที่บุกมาต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์ จุดสองห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ครับ ก็ต้องบอกเลยว่าแปลกมากๆนะครับ ก็อย่างที่พูดไปเมื่อกี้ว่าเอมโปลีตอนนี้ผลงานดีมากๆด้วยนะครับ และนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งไปเอาชนะโตริโนที่ฟอร์มดีมาได้เช่นกันนะครับ ผมก็เลยงงว่าทำไมฟิออเรนติน่ามาเป็นต่อนะครับทั้งที่สถิติก็ไม่ค่อยดีนะครับ ฟอร์มการเล่นก็เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ คู่นี้เนี่ยราคาแปลกนะครับ ถ้าเกิดยังไงวัดใจเนี่ยผมก็ยังเชื่อว่าเอมโปลีนะเล่นในบ้านน่าจะยังยันเสมอได้ แต่ว่าถ้าราคามันมาเป็นแบบนี้มีโอกาสสูงนะครับที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยจะชนะได้ เพราะว่าณตอนนี้ถ้าเพื่อนๆฟังอยู่นะ ทุกคนเนี่ยน่าจะเทไปทางฝั่งเอมโปลีทั้งหมดนะครับ แต่ด้วยอะยังไงก็ตามนะครับวันนี้ผมยังเชื่ออยู่นะบอลอิตาลีมักจะเป็นแบบนี้แหละนะครับ เอาแน่เอานอนไม่ได้นะครับ ผมยังเชื่อนะอะไปที่เอมโปลีได้นะครับ วันนี้ไม่น่าแพ้แต่ว่าคู่นี้ข้ามได้ข้ามดีกว่านะครับ ให้เฝ้าระวังไว้เพราะว่าฟิออเรนติน่าเนี่ยวันนี้มาต่อมันแปลกๆไปหน่อยนะครับ ส่วนราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ที่ สองจุดห้า เนี่ยก็ต้องบอกว่าการเจอกันเนี่ยในช่วงหลังๆมาก็ถือว่ายิงกันไม่ค่อยเยอะนะครับ ก็มีโอกาสที่จะยิงกันไม่เกิน สอง ประตูได้นะครับ วันนี้นะครับแนะนำนะอยู่วางเอมโปลีไว้ที่ราคาเสมอนะครับ ราคาปอปอแล้วก็อยู่ต่ำไว้นะครับที่ สองจุดห้า ครับ คู่ต่อมานะครับเรายังอยู่กันที่ศึกกันโซเซเรียอาเช่นเคยนะครับนาโปลีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของมอนซาครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดนาโปลีเนี่ยเครื่องติดแบบสุดๆเลยนะครับไม่แพ้ใครนะครับชนะมา ห้า เกม ขออภัยชนะมา สี่ เกม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกมนะครับโดยนัดล่าสุดในลีกนะครับบุกไปยันเสมอกับยูเวนตุสมาได้ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ส่วนเมื่อกลางสัปดาห์นะครับเปิดบ้านถล่มปาเลโมในศึกโกปาอิตาเลียไป ห้า ประตูต่อ ศูนย์ด้วยกันครับส่วนทางฝั่งมอนซ่านะครับผลงานเนี่ยไม่เอาอ่าวเลยนะครับในลีกปีนี้พวกเขายังไม่ชนะใครนะครับเสมอ สาม นัดนะครับแล้วก็แพ้ไป สอง เกม แต่เกมล่าสุดนะครับในศึกโกปาอิตาเลียเนี่ยพวกเขาเปิดบ้านเอาชนะเบรชชามาได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ก็ถือว่าเรียกความมั่นใจก่อนมาเจอศึกหนักได้นิดนึงนะครับผมโดยสถิติล่าสุดนะครับที่เจอกันมาเนี่ยห้าเกมหลังนะครับนาโปลีชนะ สอง เกม เสมอกันไป สอง เกม แล้วก็มอนซ่าชนะ หนึ่ง เกมนะครับโดยปีที่แล้วนะครับเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับมอนซ่าเนี่ยบุกมายันเสมอนาโปลีได้ที่ ศูนย์ ประตูต่อ ศูนย์ ในบ้านของนาโปลีครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งทางนาโปลีนะครับของอันโตนิโอคอนเต้เนี่ยจะขาดเพียงแค่อเล็กเมเรกคนเดียวเท่านั้นครับส่วนทางฝั่งมอนซ่าของทางอเลซานโดเนต้าเนี่ยยังขาดโอ้โหเพียบเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอาเลโซนะครับเครกโนนะครับแพทริกนะครับกูราเลียนะครับซามูเอเล่นะครับบรินดินนี่นะครับโรเบโตจิลาดินนี่นะครับซามูเอลวานาโตและก็แดนนี่โมตาที่บาดเจ็บทั้งหมดเลยนะครับโดยการจัดทัพในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งนาโปลีเจ้าถิ่นนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม แนวรับจะมีรามานี่นะครับเป็นหัวใจหลักนะครับส่วนแดนกลางสามประสานเนี่ยจะมีออกินซ่านะครับโรบอตกาและก็ทางแม็กโทมิเน่นะครับที่เพิ่งประเดิมประตูแรกกับทีมได้สำเร็จเมื่อนัดที่ผ่านมานั่นเองครับส่วนแนวรุกนะครับชุดเดิมเลยนะครับปอลิตาโน่นะครับควิชาคาวาสเคเลียและก็โรเมอูลูกากูครับส่วนทางฝั่งมอนซ่านะครับจะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับแนวรับมีปาโบมารีนะครับเป็นหัวใจหลัก ส่วนแดนกลางนะครับจะมีครับอเล็กซานโดเบรียงโกนะครับกับทางมัลดินี่นะครับรวมไปถึงทางปาเซน่าด้วยนะครับที่ดูแล แล้วก็แนวรุกนะครับหัวหน้าเป้าเนี่ยจะเป็นมิลานนะครับดูเจริตนะครับในการรับหน้าที่จบสกอร์ครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนาโปลีนะครับที่เป็นต่ออยู่ที่ หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า คู่นี้ก็แปลกอีกแล้วนะครับนาโปลีเนี่ยเปิดมา หนึ่งจุดห้า แบบน้ำล้นๆเลยนะครับที่จริงเนี่ยมันไม่ควรน้ำจะล้นขนาดนี้นะครับผมน่าจะสัก หนึ่งจุดห้า น้ำแห้งๆหรือว่าเป็น หนึ่งจุดเจ็ดห้า อะไรประมาณนั้นนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำนะครับคู่นี้ก็ถือว่าสมเหตุสมผลนะครับผมเพราะว่าการเจอกันเนี่ยห้าเกมหลังสุดนะครับมีมากกว่า สาม ประตูเนี่ยถึง สาม เกมด้วยกันนะครับแล้วก็จะมีไม่ยิงกันแค่ หนึ่ง เกมเท่านั้นนะครับผมมองว่าไม่น่ามีปัญหาอะไรนะราคาสูงผมมองว่าเชียร์ได้ แต่ว่าราคาต่อรองเนี่ยผมให้ระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับกลัวมอนซ่ามันจะมาทำแสบนะครับอย่างที่บอกไปเขาเพิ่งชนะมาด้วยนะครับน่าจะได้กำลังใจเยอะแต่ข้อเสียของพวกมอนซ่าเนี่ยก็คือเสียประตูทุกนัดอยู่แล้วนะครับยังไงวันนี้ก็โดนแน่ๆนะครับอยู่ที่ว่าเขาจะยิงได้หรือไม่นะครับวันนี้นะครับผมขอเน้นไปอย่างหนึ่งนะครับที่สูงนะครับราคา สองจุดเจ็ดห้า นะครับส่วนราคาต่อรองเนี่ยผมให้ระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันแต่ว่าถ้าถามณเวลาเนี้ยผมยังชอบนาโปลีอยู่ครับก็ กัลโช่เซเรียอาอิตาลีสองคู่เนี่ยที่ผมแนะนำไปเนี่ยไม่แนะนำนะครับเชียร์ราคาต่อรองทั้งสองคู่เลยนะมันดูแปลกๆไปหน่อยนะครับอย่างคู่ของเอมโปลีเนี่ยโอ้โหเอมโปลีนี่เหนือกว่านะครับแต่ว่าสุดท้ายฟิออมาเป็นรองเออฟิออมาเป็นต่อนะครับแล้วก็อย่างคู่นี้นาโปลีเหนือกว่าที่เห็นเลยนะครับแต่ว่ามัน หนึ่งจุดห้า น้ำมันล้นแปลกๆนะครับผมให้ระวังไว้สักนิดนึงแล้วกันสำหรับกัลโช่เซเรียอาอิตาลีครับและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่ศึกลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับในคู่ระหว่างสตาร์บรูกนะครับจะพบกับโอลิมปิกมักเซครับสตาร์บุกในผลงานห้า ห้านัดในลีกเนี่ยไม่ดีนะครับชนะได้เกมเดียวนะครับเสมอไปสามเกมแล้วก็แพ้หนึ่งเกมส่วนทางโอลิมปิกมาร์เซย์นะครับผลงานเนี่ยยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับปีนี้โดยห้าเกมนะครับในลีกเนี่ยชนะได้สี่นัดและก็หลุดเสมอไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับโดยนัดล่าสุดนะครับบุกไปเอาชนะคู่รักคู่แค้นอย่างโอลิมปิกลียงเนี่ยมาได้สามประตูต่อสองส่วนทางฝั่งสตราบูกนะครับบุกไปเสมอกับลิวมาได้สามประตูต่อสามในเกมล่าสุดครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับผมหนักไปที่เสมอเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับห้าเกมหลังสุดเสมอไปสี่นะครับแล้วก็แพ้โอลิมปิกมาร์เซย์เนี่ยชนะไปหนึ่งเกมโดยปีที่แล้วนะครับที่เล่นในบ้านของสตราบุกเนี่ยเจ้ากันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับผมทางฝั่งสตาร์บุกเนี่ยขาดเพียบเลยนะครับส่วนทางฝั่ง มาร์เซย์เนี่ยก็หลักๆเนี่ยจะมีตัวเก่งๆเนี่ยก็จะมีลูเบนบลังโก้นะครับที่บาดเจ็บแล้วก็จะมีเลอันโดบาเลดี้นะครับที่ติดโทษแบนนะครับส่วนทางฝั่งสตาร์บุกเองเนี่ยตัวหลักของเขาเนี่ยจะมีคนหนึ่งนะครับนั่นก็คืออาเล่บาลาลอชนะครับแล้วก็เซเลบเวียลลี่นะครับสองคนเท่านั้นที่บาดเจ็บครับส่วนที่เหลือเนี่ยจะเป็นตัวสำรองอยู่แล้วไม่ต้องเป็นห่วงอะไรนะครับโดยการจัดทัพนะครับผมทางฝั่งเจ้าถิ่นอย่างสตาร์บุกเนี่ยจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับแนวรับจะมีซากับโซนะครับยืนเป็นคู่เซนเตอร์นะครับส่วนแดนกลางนะครับจะมีซานโตสนะครับกับดูกูเร่นะครับดูแลแล้วก็เกมรุกนะครับจะมีนานาซี่นะครับดีอาร่าแล้วก็บากวานนะครับในการ support เอเมกาครับในการไล่ล่าประตูครับส่วนทางฝั่งมาร์เซย์นะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง นะครับหน้าเป้าจะเป็นเวฮีนะครับโดยมีทางกรีนวูดนะครับฮาริสและก็เอนริเก้เนี่ยทำเกมสนับสนุนส่วนคู่มิดฟิลด์นะครับจะเป็นฮอยเบียร์นะครับกับโกเน่รับหน้าที่และเกมรับนะครับจะมีเจฟฟี่โกด็อกเบียนะครับกับทางบูริโรเนี่ยในการที่จะเอ่อเป็นประการหลักด่านสุดท้ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งมาร์เซย์นะที่บุกมาต่อที่ราคา ศูนย์จุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้เนี่ยจะอยู่ที่ สาม เม็ดผมมองว่าคู่นี้ไม่แปลกเลยนะครับที่มาร์เซย์จะบุกมาต่อแต่ที่มาต่อน้อยเนี่ยหนึ่งก็คือว่าสถิติการเจอสตราบูกเนี่ยพวกเขาไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ก็อย่างที่บอกไปครับหนักไปทางเสมอเป็นส่วนใหญ่ด้วยนะครับแล้วก็ฟอร์มของสตราบูกเองเนี่ยที่แม้ว่า ห้า นัดเนี่ยจะชนะได้เกมเดียวก็จริงแต่ว่าพวกเขาแพ้ก็แพ้ไปเกมเดียวเช่นกันนะครับผมมองว่าวันนี้เกมลูกเกมเนี่ยน่าจะออกมาสูสีและคู่คี่มากๆนะครับแต่ผมก็เชื่อว่าด้วยราคาแค่นี้มาร์เซย์จะเบียดได้ครับส่วนราคาสูงต่ำเนี่ยคู่นี้ก็แนะนำได้นะครับเพราะว่าบอลฝรั่งเศสวันอาทิตย์เนี่ยมักจะยิงกันเยอะเป็นประจำอยู่แล้วนะครับวันนี้แนะนำได้ทั้งต่อและสูงนะครับสำหรับคู่ของมาร์เซย์กับสตาร์บุกครับและนี่นะครับก็คือบทสรุปของทั้ง เจ็ด คู่เน้นๆของจาแปงในวันนี้นะครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกคนไม่มากก็น้อยนะครับส่วนใครที่อยากได้บทวิเคราะห์เพิ่มเติมนะครับก็สามารถที่จะแอดไลน์เข้ามาได้นะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 ครับสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านมากสำหรับการติดตามรับชมครับและกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ